คุณประยุทธ์ครับ พอนะครับ 7 ปีมันพิสูจน์แล้วว่าคุณไม่เป็นคุณไม่มีความรู้เลย คุณไม่สามารถพาประเทศนี้ไปรอดหรอกครับมีโรคระบาดนานแล้ว แล้วก็มีเกษตรกรเนี่ยถูก เจ้าหน้าที่รัฐเอาสุกรไปทำลายไปแล้วชุดหนึ่ง แต่ที่น่าเกลียดนั่นคือยังไม่มีการเยียวยา ไอ้เรื่องที่ให้ทำไม่ทำ ไอ้เรื่องที่ไม่ได้ทำนี่เสลอ และเรื่องนี้นะครับเป็นการขโมยซีนแย่งผลงาน มันมีโรคระบาดเนี่ยครับแน่นอนครับประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีโรคระบาด การส่งออกจะต้องถูกระงับโดยทันที เป็นมาตรการสากลครับเพราะว่าไม่ต้องการให้มีการกระจายเชื้อโรคใช่ไหมครับ แล้ว ไอ้การระบาดนี้จะต้องถูกทำลาย ผมเจอแรกเฮ้ย ส่งห้ามส่งออกแต่พอไปตรวจเช็คประเทศเราไม่ใช่ประเทศรายใหญ่ในการส่งออกการส่งออกมีปริมาณไม่เกิน 5% แสดงมันต้องมีความไม่ชอบมาพากลและท้ายสุดก็ความจริงปรากฏมาว่าประเทศเรามีหมูระบาดโรคระบาด การปกปิดข้อมูลเพื่ออะไรครับเพื่อจะปกป้อง นายทุนแค่ 5% นี้นะ ให้ยังสามารถส่งออกได้ แต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ในประเทศในชีพหายเลยตอนนี้ ย่อยยับเลยใช่ไหมครับ นี่ตอนนี้ตกลงข้าราชการเราเนี่ยวันนี้มันต้องมีการลงโทษแล้วคุณกำลัง บริหารงานที่ ผิดพลาดอย่างร้ายแรงมากเลย นะครับ คุณคุ้มครองนายทุน คุณปกปิดข้อมูล แล้วที่วันนี้นะครับ มันมีการตรวจพบว่าประเทศเราเนี่ยมีการระบาดมานานแล้วซะด้วยซ้ำ มีการไปเอาหมูของเกษตรกรเนี่ย มาทำลายแล้วด้วย ประชาชนนะโดยหลักนะครับ เกษตรกรเนี่ยพอมีโรคระบาดก็แจ้งให้หน่วยงานรัฐทราบ
ค่ะ
หน่วยงานรัฐก็เข้าไปตรวจสอบ พอตรวจสอบถ้าพบว่าเป็นโรคระบาด หน่วยงานรัฐก็ต้องเอาพวกนี้ไปทำลายใช่ไหมครับ แล้วก็เยียวยาชดเชยให้เกษตรกรไป
ค่ะ
นี่คือวิธีการที่การควบคุมโรค นะ วันนี้ข่าวออกมาผมดูข่าววันนี้ ปรากฏว่ามีโรคระบาดนานแล้ว แล้วก็มีเกษตรกรเนี่ยถูก เจ้าหน้าที่รัฐเอาสุกรไปทำลายไปแล้วชุดหนึ่ง แต่ที่น่าเกลียดนั่นคือยังไม่มีการเยียวยา เห็นไหมครับ คุณเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีแล้วต้นปี จนป่านนี้เนี่ยยังไม่มีการเยียวยาเลยเพิ่งจะมาขออนุมัติเงินไปเยียวยาเขา
อืม
ถ้าคุณขออนุมัติงบก็แสดงว่าข่าวปิดไม่อยู่ใช่ไหมครับ แล้วคุณคิดดูที่ว่าคุณไปเอาเกษตรกร เขาเนี่ยครับเอาหมูก็ไปทำลายแล้วแต่คุณไม่เยียวยาเขา คุณดูยุคก่อนที่ไหมครับที่มีหวัดนกระบาดนะครับ พอพบหวัดนก รัฐบาลสั่งให้ทำลายแล้วก็เยียวยาประชาชน ทุกคนให้ความร่วมมือ ใช่ไหมเพราะว่าเขาได้รับการเยียวยา
ค่ะ
แต่เรื่องราวของนี้ ถ้าคุณเป็นเกษตรกร คุณอุตส่าห์แจ้งรัฐว่าเฮ้ยมันมีโรคระบาดเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่มาตรวจเสร็จปุ๊บเอาหมูคุณไปทำลายทิ้งหมดเลยแล้วไม่เยียวยาให้คุณอีก ต่อไปคุณจะแจ้งไหม ผมก็ไม่แจ้งแล้วใช่ไหมตอนนี้ มีปุ๊บกูขายแม่งเลยครับ มันก็เลยระบาดไปทั่วเลยตอนนี้ จะบอกทำไมในเมื่อบอกแล้วมึงไม่เยียวยากูเลยแล้วก็ยัง ไม่บอกกูด้วยหมูกูเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วพอเรื่องกาวปิดไม่อยู่เนี่ย ก็จะมา ขอเงินเยียวยาขอแก้ปัญหาถามว่าเฮ้ยคุณทำงานเป็นหรือเปล่าวะ คุณเมื่อผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นคุณยังจะผิดพลาดซ้ำสองอีกเหรอ วิธีการแก้ปัญหาคุณมันผิดมาก คุณบอกว่าห้ามส่งออกนี่ก็ผิดละ วันนี้นะครับมาตรการที่แก้ไขได้นะครับเนี่ย คุณต้องยอมรับและปล่อยให้มีการนำเข้า แต่คุณก็ไม่ยอมให้มีการนำเข้าเพราะอะไรเพราะคุณกลัวจะกระทบใครหรือเปล่า วันนี้เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับแม่งเจ๊งไปหมดแล้ว มีเหตุการณ์โรคระบาดมาเป็นปีๆนะครับเกษตรกรบางรายมีหมูอยู่ 5,000 ตัว 10,000 ตัวเนี่ยวันนี้เขาสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะหมูเขาตายหมด เขาจะมีเงินแหละครับที่จะมาลงทุนยื้อต่อดังนั้นคนที่ยังอยู่ได้ตอนนี้คือใครครับ รายใหญ่ ใช่ไหมบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีเงินทุนแต่รายย่อยชาวบ้านเขาไม่มีเงินหรอกเขาลงทุนเลี้ยงหมูไปหมูก็ตายคุณก็เอาหมูก็ไปทำลายแล้วก็ไม่ยอมชดเชยเยียวยาเขาจะเอาเงินไหนมาลงทุน เขาทำเนี่ยกำไรเขาไม่ได้มากมายนั้นเกษตรกรพวกนี้ล้มตายหมดแล้ว วันนี้ผมเชื่อเลยว่า รายใหญ่ที่ยังอยู่ได้เพราะเงินทุนเยอะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโอกาสทอง ที่เขาจะทำเงินเพราะหมูแพง ขาดแคลนด้วย นั้นเราก็บอกให้ถ้าหมูขาดก็ต้องเอาหมูไม่พอเพียงมันมีทางเดียวที่จะได้เร็วสุดคือการนำเข้า ทำไมไม่รีบนำเข้าเพราะอะไร ปกป้องใครหรือเปล่าเห็นไหมครับนี่คุณบริหารงานไม่มีธรรมาภิบาลไม่โปร่งใสแบบเนี้ยประเทศเรามันนึกไปไม่ถึงไหนดีนักการเมืองบ้านเรามุ่งแต่ปกป้องนายทุนครับไม่เคยปกป้องชาวบ้านชาวบ้านกินหมู ทำงานวันหนึ่งได้หมูโลเดียวเนี่ย ใช่ไหมครับคุณจะไปบอกเขาไปกินไก่อ้าวพอเขาไปกินไก่ไก่ก็แพงเลยเห็นไหม คุณต้องรีบแก้ปัญหาที่ง่ายสุดคุณไม่ทำครับ ไม่มีมาตรการที่จะเร่งเจรจาประเทศผู้ผลิตสุกรขอนำหมูเข้า ไม่มีการเจรจาแต่กลับไประงับการส่งออก แล้วก็ไปส่งเสริมให้เกษตรกรที่เจ๊งไปแล้วมาเลี้ยงใหม่ซึ่งมันใช้เวลานานเป็นปีๆ ใช่ไหมครับ แล้วไม่ให้มีการตรวจเช็คสต็อกแสดงว่าเป็นอะไรครับวันนี้ คุณกำลังมีการกักตุนหมูใช่ไหม คุณยอมรับเองนะว่ามีการกักตุนหมูนะ มันไม่มีความจำเป็นเกษตรกรทุกคนมีผลผลิตใครก็อยากขาย แต่มันมีรายใหญ่บางรายหรือเปล่าที่ทยอยปล่อยหมู คุณนึกก็ให้มีแต่การไปตรวจเช็คสต็อกให้ทุกคนต้องเช็คสต็อก เห็นไหมครับรายใหญ่วันนี้ราคาหมูดีๆเนี่ยคุณจะไปต้องปล่อยมาหมดอ่ะ คุณจะยอยปล่อยคุณได้กำไรมหาศาลนะเพราะราคาหมูมันแพงอ่ะ เห็นไหมคุณมีถือหมูอยู่เพียงเจ้าเดียวเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดปัญหามันเกิดขึ้นเราแจ้งกับประชาชนทราบและแก้ปัญหาถูกต้อง ผมเชื่อประชาชนรับฟังได้แต่นี่ผมสั่งไปแล้วผมขอร้องไปแล้วผมบังคับไปแล้วแต่ถามว่าปัญหาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไอ้คำสั่งคำพูดเนี่ยมันก็พูดได้แต่คุณไม่รู้ปัญหาครับผมยกตัวอย่างให้เรื่องห้องน้ำนี่ครับ ใช่ไหม คนไม่เป็นมันก็จะสั่งอย่างเดียวเรากูห้ามมึงเข้าห้องน้ำกูอาหารเป็นพิษ ใช่ไหมครับ นี่คือคนทำงานไม่เป็นคุณประยุทธ์ครับ พอเลยครับ7 ปีมันพิสูจน์แล้วว่าคุณไม่เป็นคุณไม่มีความรู้เลยคุณไม่สามารถพาประเทศนี้ไปรอดหรอกครับ ปัญหามันหมักหมมแล้วมาโชว์ทุกวันมานี่สิ่งที่ผมเห็นนะที่เราพัฒนาขึ้นมาโดยตลอดโดยไม่หยุดก็คือหนี้ นะครับแต่ความเจริญประเทศผมไม่เคยเห็นมีอะไรพัฒนาขึ้น การเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพการทำงานเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่มี เราพัฒนาแต่ความล้มเหลวขึ้นมาทุกวันทุกวันประเทศเราถอยหลังจนเพื่อนบ้านจะแซงหมดแล้วนะครับดังนั้นอย่าดันทุรังต่อไปเลยครับพอเถอะ นะผมไม่ได้มีความโกรธแค้นส่วนตัวนะแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นห่วงความเป็นไปของประเทศนี้นะผมอยาก ให้คุณพอได้แล้ว นะครับต้องยอมรับได้แล้วว่าคุณไม่เป็นไม่มีความรู้ นะครับการบริหารประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เวทีฝึกงานนะครับมันต้องการมืออาชีพ ไม่ใช่เอาทหารฝึกงานมาบริหารประเทศมันก็พังเลยครับวันนี้สิ่งเดียวที่ประเทศนี้โตขึ้นนะครับก็คือหนี้ ข้าวของที่ราคาสูงขึ้นแต่ความเป็นอยู่ประชาชนมีแต่แย่ลงครับ
อย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะก็มีเรื่องของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ออกมาเคลมว่าได้ไปคุยกับบริษัทมาม่ามาม่ายืนยันว่าจะไม่ขึ้นราคาแต่ข้อที่จริงบริษัทมาม่าก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะขึ้นราคาอยู่แล้วแต่รัฐมนตรีพาณิชย์เองก็หยิบยกขึ้นมา เหมือน คล้ายกับประเด็นหมูเพื่อที่จะเป็นการเอาหน้าหรือเปล่าคะเรื่องนี้มองยังไงคะ
ก็คือมันนักการเมืองไงนี่คือสันดานของนักการเมือง ไอ้เรื่องที่ให้ทำไม่ทำ ไอ้เรื่องที่ไม่ได้ทำนี่เสลอ และเรื่องนี้นะครับเป็นการขโมยซีนแย่งผลงาน เรื่องที่ไม่ได้ตัวเองผลงานตัวเองเลยนะเอามาโม้เนี่ย แต่เวลาเรื่องที่ตัวเองผิดพลาดเคยแสดงความรับผิดชอบอะไรไหม ในรัฐมนตรีคนนี้ผมเห็นหลายครั้งเขาเก่งในการที่เอาตัวรอดและปัดสว่าง ผมยังไม่เห็นเขาแสดงความกล้าหาญในการแก้ปัญหาเลยนอกจากการทำตัวเป็นนักการเมือง ขโมยคะแนนเสียง ทำงานเอาหน้า หลบลอยตัวหนีปัญหาขโมยซีนชาวบ้านมีขนาดนี้แล้วคนอย่างนี้เหรอครับผมไม่รู้ว่ามันมีโพลที่ไปสำรวจในถังขยะไปไหนว่านายคนนี้เหมาะที่เป็นนายกกลัวมึงต้องไปสำรวจกันหนอนแน่เลย